สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดตะพาน มาครั้งแรกมาขอเลขมาเบิ่งงวดแรกเลย ว่าผม ตัวแรกที่ที่เดินที่ย่างเข้ามา หาวัดนี่ ผมเจออย่างครับ นี่นี่นี่ <laughs> เจอเจออันนี้ผู้ใดเขียนไว้บุนะครับ นี่ครับ ผมเจอเลย อันดับแรกนะครับเด้อวู้งามเลยครับ งามงาม สองแปดเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามเก้าห้าแปดเนี่ยโอ้ เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมที่พาไปไหว้ไปไหว้ พระพุทธบาทสี่รอยมาสั่นเพิ่นว่าที่ไปขอเสียงซิมซีน้ำเพิ่น นะครับ ผมไปไว้มาไว้เค็มไว้ครับ ผม นี่ พระพุทธบาทสี่รอยเจอแล้วจะไปเสียงเซียมซีให้เบิ่ง แต่ว่าสิได้ตัวไหนนะครับ พี่น้อง ไหว้หลวงพ่อโต หลวงพ่อโตองค์เล็กนะครับ ผมจะมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ซึ่งอยู่ข้างใน ในขอหลวงพ่อโตองค์นี้ ซึ่งหลวงพ่อโตองค์นี้จะมีเซียมซี หยุด ได้อย่างน้อยต้องถอดแว่นเบิ่งก่อน อ่าสองสี่ สองสี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปไหว้หลวงพ่อโตแล้วก็ย่างเบิ่งอ่าอุโมงค์มันจะมีอุโมงค์ใต้ดินซึ่งสิมีอย่างกับมาพุ่งมาเบิ่งแรกคือกัน ไปพี่น้องตามผมมาเลยครับ เออสิพาเบิ่งรอยพระพุทธบาทนะแม่บ่ได้อะ พาพี่น้องมาเบิ่งรอยพระพุทธบาทน้ำ พระพุทธบาทสี่รอยมาสั่นเพิ่นว่า กสิวิ่งสิล่ะครับผม สาธุผู้ใดเห็นตัวใดก็ภาวนาจิตภาวนาใจเอาเด้อครับเด้อ แต่ผมได้ ผมได้สองซีละเมื่อกี้นี่นะครับผม ทำบุญเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ไปใส่มาใส่ทำบุญเพื่อแผ่ ให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนขอให้ถูกขอให้โชคดีโชคดีนั่นแหละครับเอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือขอให้โชคดีโชคดีนะครับ ไปดูหลวงพ่อโตองค์ใหญ่กันครับผมนี่ครับผมให้เบิ้งหลวงพ่อโต องค์ใหญ่สวยงามครับ วัดนี้จะเม้นจะสวยมากเลยครับผมเม้นอยู่กลางวัดเลย ที่เผาศพอยู่กลางวัดเลยนะครับ อยู่ท่ามกลางใจกลางเมืองเลยนะเนี่ย นี่พี่น้อง หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ องค์ใหญ่ปะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ใต้ดิน นี่มันมีสั้นใต้ดินอยู่นี่ ไปเบิ่งอุโมงค์ใต้ฐานหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ นี่นะครับนี่ผมมีซื้อเบิ่งหลวงพ่อโตกันเพิ่นว่า ไปเบิ่งเราสิมีโศกว่าสั่นพี่น้องนี่ อ่ะแพนมานี่ข้างล่างนี่ครับผมแพนลงมานี่ นี่เป็นทางของอุโมงค์นะครับเด้อ จะมีโชคมีลาภว่าสั่นเพิ่นว่า บ่เคยเข้ามาครับครั้งแรกเลยครับ นี่ยังละบาด อ๋อ นี่ทำบุญอย่างน้อยทำบุญเพื่อแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอรับโชครับทราบ รับโชควันนี้น้ำกันนะครับ ผมว่าออกตามป้ายหนาไอ้ หนาสาราแน่ๆเลยอ่ะผมว่านะ เลขสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ขึ้นมาอ๋อใต้ฐานอีหลี พ่อแม่ข่อย นี่ครับนี่เพิ่นใต้ฐานเพิ่น ไปใส่ทำบุญเพื่อทุกคนสุขทุกคนนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแต่อีกบุกีมือนี่นะครับ ต้นหนาหลวงพ่อหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับผม ขอให้ท่านโชคดีตามป้าย ผมเน้นตามป้ายและเซียมซีสองซีนะครับผม ต้นหนาหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ทาง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนั่นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับขอโชคดีโชคดีโชคดีครับสาธุ